ขายโรงสีขนาดเล็กนะครับ ขนาด 1 ลูกหิน สามารถสีข้าวขาวสะอาดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็สีข้าวกล้องได้มี 2 หัวนะครับ <coughs> มอเตอร์ขนาด 3 แรง ใช้ไฟบ้านครับ ข้าวสะอาดได้รำเยอะนะครับ มีรำมีปลายข้าว มีแกลบ เครื่องยังใช้งานได้สมบูรณ์แบบทุกอย่างนะครับ ทั้งสีข้าวกล้องและก็สีข้าวขาว หนึ่งอัตราการสีก็สามารถสีได้วันละ 1,000 กิโลนะครับ ชั่วโมงละ 1 กระสอบประมาณสีได้สีประมาณ 30 กว่านาทีนะครับ ขึ้นอยู่กับข้าวสะอาดหรือไม่สะอาดมีตัว